สวัสดีครับ ไปไหนดีนะ วัดพุสวรรค์ ไปกันเลยครับ เราขับรถไปทางเส้นพระรามสอง เลี้ยวซ้ายที่แยกวังมะนาว เข้าจังหวัดเพชรบุรี จากนั้นก็ขับรถไปเรื่อยๆ เบี่ยงซ้ายขึ้นสะพานข้ามถนนเพชรเกษม ไปยังอำเภอแก่งกระจาน วิวสองข้างทาง เต็มไปด้วยทุ่งนาและต้นตาลโตนด สวยงามมาก ขับรถชมวิวสองข้างทาง ขึ้นเนินเขา มีต้นไม้เขียวขจีเยอะมาก ข้างทางจะมีรูปปั้นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ไว้มีโอกาสหน้าจะมาแวะกราบสักการะ ถึงแล้วครับ วัดพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เข้าไปชมข้างในกันเลยครับ แวะเข้ามาที่ศาลา ไม่มีเจ้าหน้าที่และพระสงฆ์อยู่ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ฉันเพลพอดี เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นพระศิวลีกับองค์พญาครุฑ ต่อไปเดี๋ยวเราเดินไปชม พระบรมโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร เป็นพระพุทธรูปหยกขาวองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ช่วงตอนเที่ยงอากาศร้อนมาก ข้างในไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน ขับรถเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ ระหว่างทางก็จะมีรูปปั้นวางอยู่เป็นจุดๆตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้น พระพรหม พระอินทร์ ตรงนี้ก็จะเป็นสันติเจดีย์ ก็ไปชมด้านในกันเลยครับองค์นี้ก็จะเป็นพระพุทธนิมิตวิชิตมาร พระพุทธเจ้าพญามุจลินนาคราช ปู่ชีวก พระปางถวายเนตร พระศิวลี พระสังกัจจาย ตรงนี้ก็จะเป็นปู่ขาว หรือสี่ร้อยแปด พระสยามเทวาธิราช อนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางวิสาขามหาอุบาสิกา หลวงพ่อสมฤทัย พระแม่กวนอิม ตีจางอ้วง จุดนี้ก็จะเป็นพระพุทธเมตตาญาณรังสี เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปชมกันต่อนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอุโบสถ ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เลย ก็เลยไม่ได้เข้าไปชม น่าจะกำลังสร้างหรืออาจจะบูรณะยังไม่เสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุ้มบาท พระพุทธชินราช พระร่วงโรจนฤทธิ์ หลวงพ่อองค์ดำ ด้านตรงข้ามก็จะเป็นที่พักสงฆ์ ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นองค์พญาครุฑ เดี๋ยวเราขับรถชมสองข้างทางกันไปเรื่อยๆนะครับ และก็มาถึงจุดทางเข้าพอดี งั้นเราขับรถออกกันเลยนะครับ พอขับรถออกมาถึงศาลาหน้าวัด เจอพระสงฆ์อยู่ที่ศาลาพอดีเลย อากาศร้อนก็เลยไม่ได้แวะเข้าไปสอบถามข้อมูล ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจะมากราบไหว้อีกครั้ง